พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้ว วันนี้จะแกงฟักทองใส่ไก่ นี่ อันนี้ใบโหระพา ใบมะกรูดอ่อน แล้วก็ฟักทอง อันนี้ไข่ตุ๋น อันนั้นจะผัด อันนั้นเซตผัด อันนี้เซตแกง แกงก่อน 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 อันนี้น้ำพริกแกงเผ็ด น้ำพริกแกงเผ็ดใต้ แกงประมาณถ้วยเดียวอะนะ ไม่ต้องรสจัดมากก็ได้ พริกแกงเผ็ดใต้อะเผ็ด จะคั่วน้ำจ้า ใส่น้ำลงไปด้วย คั่วน้ำ ช้าไปมันก็จะไหม้นะ <laughs> คั่วน้ำ น้ำเยอะไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร เอาให้ละลาย แล้วก็จับตาดูห่างๆ <laughs> เดี๋ยวมันจะกระเด็นเข้าตา <laughs> แกงง่ายๆ เอาแค่ แกงไม่ต้องเยอะ สักสองถ้วยเล็กๆก็พอ ถ้าเป็นตักถ้วยเยอะก็ถ้วยใหญ่อะ ชามอะ ชามนึง ใส่ลงไปสักหน่อย ใช้ได้ เราก็จะใส่น้ำไป หนึ่งถ้วย ไม่พอนะจ๊ะ ต้องเผื่อเคี่ยวด้วย เคี่ยวไก่ให้มันเปื่อย แล้วก็อีกถ้วยหนึ่ง ใส่น้ำสองถ้วย ทีนี้ก็ซุปก้อน อันนี้มันเศษ 1 ส่วน 6 อ่ะ ใส่แค่นี้ก็พอ ใส่เยอะมันจะปะแล่มปะแล่มอ่ะ ไม่ค่อยชอบ กระเด็นหมดเลย ทำไปเช็ดไป กลัวทีไร กระเด็นอย่างนี้ทุกทีเลย ยิ่งเป็นพริกแกงอะนะ รีบเช็ด ก่อนที่มันจะไหม้ ไหม้แล้วก็เช็ดลำบาก พอเคี่ยวไปน้ำมันก็จะเหลือสักครึ่ง ลดลงไปอีกหน่อยอ่ะ ไม่ครึ่งหรอก อันนี้ใส่ฟักทองก็ รอให้มันเดือดแป๊บหนึ่ง ได้อยู่นะ รอให้มันเดือด รอให้ไก่มันเปื่อย เดือดแล้ว ชิมก่อน จืดนะจ๊ะ จืดไปนิดนึง เพิ่มน้ำปลาหน่อย เพราะมันขาดแบบ น้ำจ๋องแจ๋งอะนะ น้ำมันจ๋องแจ๋ง รสชาติน้ำจ๋องแจ๋ง <laughs> ปลาแรมปลาแรมซุปก้อน <laughs> เค็มไปอีกนิดนึง ความนัวของน้ำปลา ได้ละ อ๋อ น้ำก็ยังเยอะไปนิดนึงนะเนี่ย อ๋อ มีน้ำคลุกข้าวกินแล้ววันนี้ มีรสเผ็ดนะ ใช้ได้ <laughs> ใช้ได้นะ อ๋อ ได้ที่ละ ใบมะกรูดอ่อน กินได้เลย เคี้ยวได้เลย โหระพา มีเยอะก็ใส่เยอะ สวนเราเอง เอาละ แกงฟักทอง ง่ายๆ ดีกว่ากินข้าวเปล่านะ <laughs> อย่าคิดมาก ดีกว่ากินข้าวเปล่านะ สุกแล้ว ถ้ายิ่งได้ฟักทองอร่อยอร่อยอะนะ หวานหวานอะนะ แซ่บ น้ำยิ่งอุ่นก็น้ำก็ยิ่งนัวขึ้น แต่ว่าผักพวกนี้มันก็จะเหลืองเหลืองไปเรื่อยๆ ได้แล้ว กินได้ก็ตักเลย คิดมากนะ คิดมากเดี๋ยวกินข้าวไม่อร่อย เอาละ ชอบแบบนี้แหละ ไม่ต้องปรุงแต่งรสอะไรมากมาย ร้อนร้อน โอ้โห ดูสิไหนดูสิขอไก่เยอะๆขอไก่เยอะๆอ๋อ ขอน้ำด้วย ซดน้ำ เรียบร้อย ร้อน ไม่รู้ถูกใจใครหรือเปล่า แต่ถูกใจเราอะ เนี่ยไม่ต้องรสชาติอะไรจัดมากเลย กินได้ กินข้าวได้ กินกับได้เยอะๆ ไม่ต้องรสจัดมาก เน้นกับไม่เน้นข้าว ป่ะทำเมนูต่อไป ทำเมนูต่อไป ทำเมนูต่อไป ผัดดอกหอม นี่กระเทียม มีหมูชิ้น และดอกหอมซื้อมาตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็หั่นเก็บไว้ในกระปุก เรียบร้อยแล้ว นี่ พร้อมแล้วก็ จุดเตา เอาง่ายๆ มานิดหน่อย แค่พอผัดกระเทียมพอ ปรุงน้ำมันหน่อย เยอะแล้วเนี่ย กระเทียมเป็นน้ำ น้ำ ซีอิ๊วหมักหมูไว้ ให้หอมหน่อย ได้ที่แล้วก็ หมู ไม่เยอะ ไม่เยอะ ได้แล้วก็ใส่ ดอกหอมเลย อ่ะ ตายแล้ว หมูติด ไม่ทันมอง หมกไว้ก่อน ผัดให้โดนร้อนก่อน ให้มัน กลิ่นของต้นหอมอะไอ้ดอกหอมอะหายไปก่อน เห็นไหม กะพอดีเลย อันนี้กำละ10 บาท น้ำมันหอย เหลืออยู่ก้นขวดใส่น้ำเลยเขย่า เอาให้คุ้ม ดอกหอมมันหวานอยู่แล้วไม่ต้องเติมอะไรแล้ว เติมแต่น้ำมันหอยนี่แหละพอ พริกไทยหน่อย โอ้ ก็เติมแล้วนะพริกไทย หมดซะอีก เหลือนิดเดียว มันจะพอได้กิน จะได้นิ่มพอดี หอม หอมดอกหอม ผัดแล้วมันอร่อย ตอนเด็กไม่ค่อยชอบเลยนะ ตอนเด็กไม่ค่อยชอบเลย มันหวานเลี่ยนๆอ่ะ ให้นิ่มน้อย ให้นิ่มน้อย <coughs> วันนี้มีไข่ตุ๋นด้วย ไข่ตุ๋น เอาไปใส่ไมโครเวฟ เปิดนิดหน่อย ต้องเปิดนิดหน่อย ถ้าเป็นที่ร้านเขาก็เอาเหล็กเจาะ มาใส่ไมโครเวฟ สุกนิ่มๆนิดนึง เห็นน้ำไม่เยอะอย่างนี้นะ เดี๋ยวพอปิดเตานะ น้ำก็แทบจะหายไปเลย น้ำนัวมาก เอาแล้ว ได้แล้ว ปิด นี่ ร้อนๆ อย่างนี้เลย โอ้ยร้อน ทำกับข้าวอย่างละนิดอย่างละหน่อย เอาให้มันพอดีมื้อ นี่ ได้แล้ว อุ้ย ร้อน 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 ได้แล้ว ผัดดอกหอม อร่อย อุ๊ย หนูต้องรอไข่ตุ๋นก่อน มาแล้วไข่ตุ๋นร้อนๆ อุ้ย ร้อน ค่อยๆ เปิดนะ <coughs> ค่อยๆ เปิด ค่อยๆ ดึง โอ้ย ร้อน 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 นี่ ได้แล้ว ชอบกินสูตรนี้ หมูสับ นะ ไข่ตุ๋น แล้วก็ผัดดอกหอม พร้อมแล้วนะ กับข้าว อร่อย ไป กินกัน